ตอบคำถามในช่องคอมเมนต์นะครับของคุณ Ali Story ถามว่าต้องจ้างทนายให้เดินเรื่องให้ใช่ไหมคะ ถ้าทรัพย์สินอยู่ต่างประเทศ แต่เขาอาศัยอยู่ที่ไทยและเสียชีวิตที่ไทยค่ะ จากการอ่านคอมเมนต์นี่ผมสันนิษฐานว่า ในส่วนของเจ้ามรดกนี่ ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นชาวต่างชาติมีทรัพย์สินอยู่ต่างประเทศเนาะ ต้องแบ่งเป็นสองอย่างนี้ครับ เอาเอาเอาเขตประเทศว่าเนาะ ทรัพย์สินในประเทศไทยนะครับ ทนายไทยใช้กฎหมายไทยตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ แต่ถ้าเป็นทรัพย์สินที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ต้องรู้ต้องรู้ว่าเป็นประเทศไหนก่อน แล้วก็ไปจ้างทนายที่ประเทศนั้นนะครับ ตั้งผู้จัดการมรดกแล้วก็จัดการมรดกครับ แล้วก็ ส่งทรัพย์มาที่เมืองไทยนะครับ ก็ต้องดูก่อนว่ามีพินัยกรรมหรือไม่เนาะ มีพินัยกรรมหรือไม่นะครับ พินัยกรรมระบุว่าอย่างไร แล้วถ้าไม่มีพินัยกรรมนะครับ กฎหมายว่าด้วยการไม่มีพินัยกรรมเนี่ยนะครับ หรือ intestacy ของต่างประเทศเนี่ย ระบุไว้อย่างไรนะครับ ว่าคู่สมรสได้เท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันนะครับ ออยากทราบรายละเอียดจังเลยนะครับ ยังไงโทรมาที่สำนักงานได้ไหมเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้คำปรึกษาให้นะครับว่าหากเป็นประเทศไหนจะติดต่อทนายที่ต่างประเทศอย่างไรนะครับผม